เดินจากเมื่อกี้ก็ประมาณสัก50 เมตร แล้วก็จะไปดูรีสอร์ท คนก็ซื้อมาทำรีสอร์ท ทะเลก็ อย่างที่เห็นครับตอนนี้น้ำลงนะ ถ้าขึ้นมาก็สูงถึงเรือแล้วครับ พื้นที่อยู่ที่จังหวัดประจวบห่างจากกรุงเทพประมาณ340 กิโลเมตร ห่างจากบ้านเราอะนะ340 กิโลเมตร แถวนี้มีปลาหมึก มีปลาโลมามันอยู่ไกล และนี่ก็คือรีสอร์ท อีกไม่กี่ปี รัฐบาลจะเปิดให้ ประเทศเพื่อนบ้านมาจับจองซื้อ ที่ดินบ้านเราได้ เพราะฉะนั้น พื้นที่แถวนี้จะแพงขึ้นทันที ตรงนี้ก็คือที่ว่าง แต่ถนนยังมาไม่ถึง แต่แน่นอนครับ อีกไม่นาน และนี่ก็คือรีสอร์ทที่เขาทำเอาไว้ หลายไร่เหมือนกัน ไม่ค่อยมีคนมาพักหรอกเพราะตอนนี้ยังเขาเพิ่งเปิดใหม่ อีกไม่นานรัฐบาลจะให้คนเอเชีย ประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ ตาล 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 เขาจะเปิดให้คนมาซื้อที่ดินแถวนี้ เพราะฉะนั้นคนต่างประเทศต้องมาซื้อแน่นอนซึ่ง ที่จะแพงขึ้น รวดเร็วมากอีก2 ปีครับ เขาจะเปิดให้ ชาวต่างชาติมาซื้อ ตอนนี้ยังซื้อไม่ได้ อีก2 ปีซื้อได้เราก็ซื้อเขาไม่ได้แล้วเพราะว่าที่จะแพง มีตังก็น่าซื้อเก็บไว้ ที่ดินมีแต่แพงขึ้น และที่สำคัญคือมันใกล้ทะเล เหมือนอย่างที่เห็น ทะเลใสไม่มีคนแล้วครับ นู่น สุดลูกหูลูกตานู่นก็เป็นเกาะเหมือนกัน ชาวประมงที่นี่ ตกหมึก ลากปลาลงอวน น้ำทะเลใสถึงได้มีปลาหมึก ไม่ต้องพูดถึงบางแสนพัทยาไม่ต้องพูดถึงครับ ใสแจ๋วครับ อันนี้ก็คือพื้นที่ ไร่ครึ่งขาย2 ล้าน ประกบติดกันอยู่ แต่ที่ตรงนี้น่ากลัวไม่รู้จะรัฐบาลจะเวนคืนหรือเปล่าเพราะว่ามันอยู่ใกล้ทะเลมากเกินไป จากรีสอร์ทเดินมาจนกระทั่งถึงประตูทางเข้า ก็ประมาณ100 เมตร ไปแล้วครับ กลับบ้านก่อนครับ เดือนหน้า อะไรนะ อะไรนะ โอเคเดี๋ยวผมไปจ่ายให้ ครับลาแล้วพี่ ลาแล้วครับ ครับ <laughs> ครับ นี่ครับ นี่คือถนน ที่เดินมาจากรีสอร์ทตรงนู้น ตะกี้ก็เป็นคน พี่เขาชอบหาปลาหมึก จากที่นี่เดินไปก็ประมาณ100 เมตรก็ถึงบ้าน เช่าอันนั้น ที่เขาขาย1.5 ล้านนะ บ้านหลังนี้ ซื้อเนื้อที่มา500,000ทำบ้าน ไป3.5 ล้าน 5 ล้านไม่ยอมขายครับ สวยมากครับอันนี้ เห็นไหมครับ เราจะเดินดูไปเรื่อยๆจากที่นี่ถึงตรงนู้น